แมวที่บ้านเธอหายไป แต่ดันมาพบเป็นศพ และกลายเป็นของขวัญวันเกิดให้หลาน แนะนำหนังแมวกับ GOOVE Review คือเรื่องมันมีอยู่ว่าโรสเนี่ย เธอได้รับคำสาปมาจากคนไข้ของเธอที่ทำการแอะต่อหน้าเธอ เธอก็จะเห็นผีและมันก็จะยิ้มให้เธอในทุกๆที่ที่เธอไป จะโผล่มาเป็นใครก็ได้ไม่ซ้ำหน้ากัน คนรอบข้างหรือแม้แต่พี่สาวเธอก็คิดว่าเธอเนี่ยเป็นบ้า แล้วช่วงนี้เนี่ยจู่ๆแมวของเธอเนี่ยก็หายไป พอมาถึงงานวันเกิดลูกของพี่สาวเธอ ก็เป็นช่วงให้ของขวัญและแกะของขวัญกัน คนในงานเนี่ยก็จะยืนล้อมรอบดูน้องแกะของขวัญ แต่พอมาถึงของขวัญของนางเอก ทุกคนในงานเนี่ยก็ถึงกับช็อก เพราะมันคือศพแมวที่ตายแล้ว อยู่ในกล่องของขวัญวันเกิด เด็กในงานเนี่ยก็กรี๊ดกันใหญ่ ผู้ปกครองและพี่สาวของเธอเนี่ยก็คิดว่าเธอเป็นคนทำน้องแมว แล้วยัดใส่กล่องของขวัญ โรสเนี่ยก็ใจสลายแล้วก็สติแตกไปเลย เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ แล้วเธอเนี่ยก็หันไปเห็นผีสาวยิ้มสวยกำลังยิ้มให้เธอ เธอก็ตะโกนใส่หน้ามันว่ามึงเป็นตัวอะไรกันแน่ แต่คนอื่นไม่เห็นเลยคิดว่าเธอเนี่ยเป็นบ้า มันก็มายิ้มข้างหน้าเธอ เธอก็ตกใจล้มใส่โต๊ะกระจก ไปดูได้ในเรื่องสมายยิ้มสยอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ